นะสวัสดีครับนะครับพบกับผมเซลล์เบิร์นอีกแล้วนะครับลูกค้าวันนี้นะครับผมมีรถเข้ามานะครับมานำเสนอหนึ่งคันเลยลูกค้าและที่สำคัญนะครับเป็นสีเทาเข้มหายากแบบนี้เลยลูกค้าเป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับและที่สำคัญได้เลขไมล์เพียงแค่ 40,000 โลมากับตัวรถปี 2022 เลยนะครับก่อนไปชมคลิปเต็มนะครับผมเซลล์เบิร์นนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับและเป็นการดัน engagement นะครับของตัวคลิปให้ผมด้วยนะลูกค้านะสำหรับคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Toyota Revo นะลูกค้า 2.4 ตัว MID เลยนะครับ PRERUNNER นะ Smart Cab ปี 2022 ลูกค้าราคาเพียงแค่ 549,000 บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะครับมาพร้อมสีเทาเข้มสวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีให้ครบเลยนะครับลูกค้านะ คันนี้นะครับได้เป็นหน้าใหม่แล้วลูกค้าหน้าหมูป่าแบบนี้แล้วนะครับลูกค้านะสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับล้อแม็กอลอยลูกค้าปัดหน้าเทาสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมยางดันลอปแบบดอกยางแน่นๆเลยลูกค้านะครับนะสวยๆเลยนะครับด้านในนะลูกค้านะ ได้ในส่วนของนะครับช่วงล่างเดิมๆเลยนะครับใครที่สนใจนะพี่รีบมาจับรีบมาจองได้ราคามีให้นะลูกค้านะกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับพร้อมไฟเลี้ยวตัวนะครับมีครอบโครเมียมมาให้ด้วยนะครับ มีการสาดมาให้ด้วยนะลูกค้ามือเปิดประตูนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับมีการรอยนิ้วมือมาให้ด้วยนะครับผมนะด้านในนะลูกค้าแล้วได้เบาะผ้าสีดำนะครับตัดด้วยด้านสีขาวสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญเหมือนเดิมเลยลูกค้าคอนเซ็ปต์เดิมของผมนะครับใครติดตามผมอยู่แล้วนะตัวโครงสร้างนะครับเน้นโครงสร้างเกรด A เหมือนเดิมนะครับนะมาจากโรงงานยังอยู่เลยลูกค้า ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับนะสิ่งที่ผมนะครับการันตีให้ลูกค้าได้แน่นอนนะครับคือตัวรถนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100% เลยนะครับนะมาพร้อม warranty หลังการขายให้ในส่วนของเครื่องเกียร์นะครับให้2ปี 20,000 โลนะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสติ๊กเกอร์มอกสติ๊กเกอร์ลมยางอยู่ครบเลยนะครับตัว cab เปิดได้นะลูกค้านะ แล้วก็ตัวโครงสร้างนะครับ สวยๆแบบนี้เลย แต่ด้านหลังนะครับมีเบาะ cab ให้นะครับเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยลูกค้าเครื่องมืออยู่ด้านในตรงนี้นะครับนะสภาพสวยๆเลยนะครับอันนี้คือสภาพรถเข้าใหม่เลยลูกค้าผมบอกเลยว่านะครับนี่คือสภาพรถเข้าใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยลูกค้าผมบอกเลยว่าลูกค้าไม่ควรพลาดเลยนะใครที่หาอยู่นะผมบอกเลยว่าราคาดีๆนะครับลูกค้าราคาเล้าๆแบบนี้เลยนะครับนะใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับนะผมมีบริการไฟแนนซ์เซ็ตถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศนะครับและนะครับมีบริการส่งรถนะครับทั่วประเทศเช่นกันเลยนะครับด้านหลังลูกค้าได้ล้อแม็กอลอยสีทองเหมือนกันเลยนะครับคันนี้นะครับได้ช่วงล่างนะครับเป็น Super Flex Suspension แล้วเรียบร้อยนะลูกค้าช่วงล่างด้านหลังเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสติ๊กเกอร์นะครับ Super Flex Suspension อยู่ครบเลยนะครับด้านหลังนะครับได้ไฟท้ายนะครับเป็นแบบหลอดไส้เหมือนเดิมนะลูกค้านะตามสไตล์ของเขาแล้วตัว B แบบนี้นะครับผมนะ มาด้านหลังมีให้นะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับมือเปิดประตูนะฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมนะครับมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ให้แบบนี้เลยนะครับตัวแม็กไลเนอร์นะครับลูกค้ามีร่องรอยตามการใช้งานตามปกติเลยนะฮะแต่ไม่มีร่องรอยความทุกหนักเลยนะครับเดี๋ยวตัวแม็กไลเนอร์ทำความสะอาดให้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนลูกค้านะครับตัวโครงสร้างนะครับเหมือนเดิมเลย นะครับตัวร่องต่างๆนะลูกค้ามีร่องรอยปกติครับลูกค้าแต่ว่าแค่ไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักมาแค่นั้นเองเลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครที่หาอยู่นะผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับผมนะกับสีเทาเข้มแบบนี้นะครับนะตำหนินะครับที่มีจุดลูกค้านี่เลย ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับฝาไฟท้ายและหลังซ้ายแตกนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่ให้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับนะเพราะว่ารถมือสองนะลูกค้าตำหนิมันมีอยู่แล้วนะครับผมบอกเลยว่า มันไม่มีผลต่อการใช้งานนะ สวยๆเลยนะครับนะ ใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลยลูกค้าหรือว่านะครับโทรมาที่เบอร์โทร 083 นะครับ 2325820 นะครับเซลล์เบิร์นตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับ นะรับรองนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมาพร้อมราคาเพียงแค่ 500,000 นะครับ 49,000 บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 เท่านั้นเองนะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมาพร้อม warranty หลังการขายนะครับในส่วนของนะครับเครื่องเกียร์ให้ถึง2ปี 20,000 โลนะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงนะครับให้อีก 1 ปีเต็มๆเลยนะครับลูกค้าพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะรับประกันโครงสร้างให้ขนาดนี้เลยนะครับแล้วก็นะครับ ใครที่สนใจนะ ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะพี่นะนี่คือรถเข้าใหม่นะพี่นะสภาพรถเข้าใหม่เลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพอทำความสะอาดแบบ 100% clean 100% นะลูกค้านะเดี๋ยวมันจะ clean กว่านี้นะครับอันนี้เราทำความสะอาดแค่เบื้องต้นนะครับเพื่อให้น้องที่เป็น marketing นะครับถ่ายรูปเพื่อเอาลงมาให้เซลล์ขายก่อนนะอันนี้คือเบื้องต้นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติลูกค้าสนใจนะผมบอกเลยว่า มันจะสะอาดยิ่งกว่านี้เยอะเลยนี่คือผมให้ดูสภาพเข้าใหม่เลยนะครับสภาพสวยๆเลยนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Revo นะครับ 2.4 นะครับตัวมิดนะลูกค้านะ ปี 2022 เลยนะครับมากับราคาเพียงแค่ 549,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 บาทเท่านั้นเองลูกค้ามาพร้อม warranty หลังการขายเครื่องเกียร์ให้ถึง2ปี 20,000 โลนะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้อีก1ปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมนะและนะครับมาพร้อมกับของแถมสุดพิเศษนะฮะสำหรับใครที่มาจากคลิปนี้นะผมให้ฟรีนะครับในส่วนของ กล้องบันทึกหน้าหลังนะครับที่เป็นกล้องถอยในตัวแถมฟรีไปเฉพาะลูกค้าที่มาจากคลิปนี้เท่านั้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของภายในกันต่อลูกค้าว่าภายในนะครับมี option อะไรให้ลูกค้าบ้างและมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลย มาลูกค้าคันนี้นะครับลูกค้าได้หน้าปัดนะครับแบบนี้เลยนะฮะตรงกลางนะครับแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับมาพร้อมเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 47,000 โลพี่นะครับมาพร้อมนะครับในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะครับซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับในส่วนของฝั่งขวานะครับจะเป็นในการเล่นหน้าจอกลางตัวนี้นะลูกค้านะเพราะว่าลูกค้าสามารถเลื่อนดูได้นะครับว่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับจะเป็นในส่วนของนะครับและคำสั่งเสียนะครับวางสายรับสายและนะครับเล่นจอกลางตรงนี้นั่นเองนะครับด้านหน้านะครับลูกค้าด้านในส่วนของคอนโซลด้านหน้าสีดำนะครับตัดด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้เลยตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับลูกค้าไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ารถเข้าใหม่เลยนะครับช่องเก็บของนะครับมีให้ทั้งด้านบนและด้านล่างแบบนี้เลยลูกค้า นะจุกๆเลยนะครับเก็บของได้เยอะมากนะครับแล้วก็ในส่วนของจอกลางนะครับทัชสกรีนนะรองรับในส่วนของนะครับ Apple CarPlay Android Auto มาให้ลูกค้าเลยนะครับมาพร้อมกับแอร์แบบอนาล็อกนะครับลูกค้ามาพร้อมนะช่องชาร์จไฟ USB ให้ถึง 2 ช่องแบบนี้เลย มาพร้อมเกียร์อัตโนมัตินะครับ6 สปีดนะครับมาพร้อมโหมดขับขี่ถึง2โหมดแบบนี้เลยนะครับด้านบนนะครับลูกค้าได้ผ้าหลังคาสีเทาสภาพสวยๆเลยนะครับแต่ว่ามีรอยเจิมหลวงพ่อนะฮะตามปกตินะครับตามความเชื่อของคนบ้านเรานะลูกค้านะด้านบนนะครับมีช่องเก็บแว่นให้นะครับแล้วก็มีไฟส่องสว่างให้ แบบนี้เลยลูกค้านะครับในส่วนของสติกเกอร์แอร์แบ็กนะครับที่มาบังแดดด้านหน้าฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ามีทั้งด้านนอกและด้านในนะครับแล้วก็มีในส่วนของกระจกมาให้ด้วยนะสภาพสวยๆเลยพี่ผมบอกเลยว่าใครหาอยู่นะไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับ Toyota Revo นะครับตัวแคปหน้ายกสูงลูกค้าเกียร์ manual ปีใหม่ๆและเลขไมล์เพียงแค่ 40,000 โลนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้นะครับลูกค้าเป็นในส่วนของ Toyota Revo นะครับ2.4 ตัว Mid นะลูกค้าปี 2022 เลยนะครับมาพร้อมเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 47,000 โลนะครับมากับราคาเพียงแค่ 549,000 บาทเครดิตฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 ลูกค้ามาพร้อมพวงมาลัยฟังก์ชันซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มาพร้อม warranty หลังการขายในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึง 2 ปี 20,000 โลนะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมง ให้อีก 1 ปีเต็มๆเลยลูกค้าพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะครับผมมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านนะครับและมีบริการส่งรถนะครับถึงหน้าบ้านท่านเช่นกันนะและก็สำหรับใครที่ซื้อไฟแนนซ์นะครับตอนนี้นะครับนโยบายไฟแนนซ์นะครับผมต้องตรวจรถจากหน่วยงานกลางนะครับตอนนี้เรา co อยู่3ที่นะ One2Car Inspection นะครับ แล้วก็ครู Inspection นะครับและ บริษัทเลมอนเนตนะเราต้องนำนะครับผลตรวจรถนะครับ1ใน3บริษัทนี้นะครับไปประกอบนะครับในการพิจารณาสินเชื่อให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะสบายใจได้เลย ส่วนลูกค้าที่ซื้อสดนะครับไม่ต้องตกใจไปผมตรวจรถให้ได้เช่นกันเลยนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องกันต่อลูกค้าว่าห้องเครื่องรถนะครับกับเลขไมล์ 47,000 เนี่ยสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับ มาลูกค้าคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ขนาดนะครับ 2.4 นะครับหรือ 2,400 ซีซีนะครับของ Toyota Revo นะครับที่ใช้ในเครื่องยนต์ Toyota Revo Toyota Fortuner นะครับเป็นหลักมาให้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดต่างๆในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับฝาครอบเครื่องนะครับอยู่ครบลูกค้าพร้อมโลโก้ตัวโตโยต้าแบบชัดเจนแบบนี้นะครับกิ๊บล็อกของตัว อยู่ครบเลยนะครับและนะครับในส่วนของฝากระโปรงด้านบนนะครับนะที่ลูกค้าเขาชอบดูกันนะครับนะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขทั้งด้านบนและด้านล่างแบบนี้เลยนะครับนะตัวเม็ดอาร์คสวยๆจากโรงงานแบบนี้เลยลูกค้ามาพร้อมปั๊มโตโยต้าแบบนี้เลยนะครับในส่วนของนะครับประกบข้างด้านซ้ายประกบข้างนะครับด้านข้างนะครับนะไม่มีแตกไม่มีรอยร้าวนะครับ ตัวโครงสร้างนะครับคานด้านหน้านะครับลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของแผงจิ้งหรีดด้านหน้านะลูกค้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนะคานด้านหน้านะครับมาจากโรงงานนะครับอยู่ครบหมดเลยนะสภาพสวยๆเลยครับ ใครที่หาอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดพี่เพราะว่าผมมีwarranty หลังการขายให้ถึง2ปี 20,000 โลในส่วนของเครื่องเกียร์นะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้อีก1ปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะลูกค้าสภาพเป็นสวยแบบนี้เลยนะครับซุ้มล้อด้านบนนะลูกค้ากาวซีลจากโรงงานอยู่ครบเลย ไม่มีคราบสนิมด้วยนะครับตัวสายไฟนะครับอยู่ในเทปพันสายไฟแบบนี้จากโรงงานนะครับอยู่ในสายขดแบบนี้ลูกค้าแล้วก็อยู่ในสายถักแบบนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ในส่วนของตัวแท่งเครื่องต่างๆลูกค้าดูมาจากโรงงานอยู่ครบเลยนะสภาพสวยๆเลยนะครับตัวกล่องฟิวส์นะครับไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะครับแบตเตอรี่นะครับได้ลูกใหญ่แบบนี้เลยลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับเราจะทำการเช็คค่าแบตเตอรี่ให้นะครับถ้าค่าแบตเตอรี่ต่ำกว่ามาตรฐานเราทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้ทันทีเลยนะครับนะลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับนะสวยๆแบบนี้เลยหรือใครอยากให้เปลี่ยนให้ตั้งแต่แรกมาคุยกันได้พี่นะผมไม่เรื่องเยอะอยู่แล้วนะครับนะ แต่ผมให้ดูสภาพของเครื่องก่อนมาจากโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้เลยพี่ นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พัดลมด้านหน้านะลูกค้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยสติ๊กเกอร์ QR code อยู่ครบเลยนะครับมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับนะ ใครที่หาอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะพี่นะสำหรับนะครับรถกระบะแคปน่าใช้งานและสีนี้ผมบอกเลยว่าหายากมากๆนะครับในตัวของมือสองนะของผมมากี่คันก็ไปหมดนะครับบางรุ่นถึงต้อง pre-order กันเลยนะครับสำหรับรีโวนะตัวกรองอากาศนะครับฝาครอบไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะครับ ABS นะลูกค้าเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับตัวสายไฟไม่มีฉีกขาดไม่มีร่องรอยหนูเลยครับประกันทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ช่วงล่างด้านล่างนะครับนั่งด้านล่างนะไม่มีคราบเยิ้มน้ำมันใดทั้งสิ้นเลยลูกค้าผมให้ดูแบบทุกระเบียบนิ้วเลยนะครับลูกค้าสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะลูกค้าดูคลิปผมนะผมบอกเลยว่าลูกค้าสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยเพราะว่าผมให้ลูกค้าดูได้ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ นะเดิมๆจากโรงงานสวยๆแบบนี้เลยพี่และเลขไมล์อยู่เพียงแค่40,000ผมบอกเลยว่า ห้องเครื่องสภาพสวยมากๆนะครับด้านบนนะครับแผงกันความร้อนมีให้นะลูกค้าไม่เลอะด้วยนะ ดูเลยครับแผงกันความร้อนนะสวยๆเลยนะครับสติ๊กเกอร์ด้านบนอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คต่างๆข้างบนสวยๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้เป็น Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัวมิดนะครับปี 2022 ครับลูกค้ามากับราคาเพียงแค่ 549,000 บาทนะครับมากับเลขไมล์เพียงแค่ 47,000 โลมาพร้อม warranty กันหลังการขายเครื่องเกียร์ถึง 2 ปี 20,000 โลนะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปีเต็มๆพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผม นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเป็นไงบ้างลูกค้ากับการรีวิวแบบจัดเต็มทุกซอกทุกมุมสำหรับเจ้า Revo Cab สีเทาที่เข้าใหม่ของผมนะฮะคันนี้นะครับใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร 083 นะครับ 2325820 นะครับเซลล์เบิร์นตลอด 24 ชั่วโมงรับรองลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับตัวรถที่ผมนะครับรับประกันโครงสร้างเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีพลิกซ้ายไม่มีพลิกขวาไม่มีตะแคงซ้ายไม่มีตะแคงขวาแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัวมิดลูกค้าปี 2022 เลยมาพร้อมสีเทาเข้มแบบนี้เลยลูกค้าหายากมากๆนะครับมากับราคานะครับเพียงแค่ 549,000 บาทลูกค้าและที่สำคัญนะครับนะคันนี้ที่ผมว้าวมากที่สุดนะลูกค้าเลขไมล์นะครับอยู่เพียงแค่ 47,000 โลนะครับแล้วผมบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยๆแบบนี้นะผมมีมาบ่อยมากนะพี่นะแต่ว่ามันแล้วแต่ช่วงนะแต่ผมบอกแล้วช่วงนี้เลขไมล์หลักหมื่นผมมาหลุดมาเยอะมากนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่สีนี้นะอาจจะเป็นสีบรอนซ์เงินหรือ สีขาวแต่นานๆทีจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับนะเพราะว่า ส่วนใหญ่นะครับผมจะเป็นรถหน่วยงานนะลูกค้าเขาจะซื้อเป็นสีบรอนซ์เงินซะส่วนใหญ่นะครับและที่สำคัญคันนี้นะครับได้ช่วงล่างเป็น Super Flex Suspension แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมด้านล่างได้เลยนะครับผมมี warranty หลังการขายให้ในส่วนของเครื่องเกียร์ถึง2ปี 20,000 โลนะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับและนะครับใครที่ซื้อนะครับนะไม่ว่าจะเป็นไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะครับตอนนี้นะครับ เอากรณีไฟแนนซ์ก่อนนะลูกค้าผมต้องตรวจรถให้ทุกคันนะครับเพราะว่าเป็นนโยบายจากไฟแนนซ์นะครับนะ ตอนนี้นะครับเรา co อยู่ 3 ที่นะครับจากหน่วยงานกลางนะที่หลักๆของเรานะครับ1นะครับบริษัทวันทูคาย Inspection นะครับ2นะครับบริษัท กู Inspection นะฮะ3บริษัทเลบอนเนตนะครับในการพิจารณาสินเชื่อไฟแนนซ์นะครับผมต้องแนบนะครับในส่วนของผลตรวจตรงนี้ไปกับไฟแนนซ์ด้วยนะครับนะในการประกอบพิจารณาสินเชื่อนะครับถ้าไม่ตรวจให้นะครับเขาจะไม่อนุมัติสินเชื่อให้เรานะฮะและนะครับรถต้องได้เกรด A 5 ดาวเท่านั้นนะครับ ส่วนลูกค้าซื้อสดนะครับผมตรวจให้อยู่แล้วนะครับลูกค้าเพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับว่าตัวรถนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100% เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้เป็นตัวส่วนของ Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัว Mid นะครับลูกค้า PRERUNNER SmartCab นะฮะเกียร์ manual นะครับปี 2022 ราคาเพียงแค่ 549,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะครับมาพร้อม warranty หลังการขายให้แบบจุกๆนะครับเครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 โลนะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีเต็มพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้ส่งก่อนส่งมอบให้สำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับผมเซเบอร์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆและดัน engagement ของตัวคลิปให้ผมด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมเซเบอร์ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ